ประเด็นแรกครับประเด็นที่ทางพรรคเพื่อไทย เตรียมความพร้อมนะครับวันนี้ก็มีการเตรียมรายชื่อของผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายชื่อเนี่ยพร้อมแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการ นัดหมายและก็ พร้อมกับผู้สมัครเนี่ยนะครับใน ที่จะเดินทางไปที่ศูนย์กีฬาเวชสอง สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับโดยเฉพาะจะเป็นการนำของท่านหัวหน้าพรรคนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรวมถึงกรรมการบริหารพรรค แกนนำพรรค แล้วก็สมาชิก ที่จะมีการลงสมัครในสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าท่านเนี่ยนะครับก็จะมีการเดินทางไป ก็ก่อนเวลากำหนดนะครับโดยเฉพาะเขากกต.กำหนดไว้ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นเราก็พร้อมที่จะเดินทางไปสมัครในวันพรุ่งนี้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทย เราเห็นว่าเราเมื่อมีการกำหนดวันเลือกตั้ง สองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ด เราก็มีความพร้อมโดยยึดในมั่นในระบบประชาธิปไตยและก็ไปต้องการไปฟังเสียงส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ หกสิบห้า ล้านคนผ่านผู้ใช้สิทธิ์ สี่สิบแปด ล้านคน ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับนี่คือเสียงมวลมหาประชาชนที่จะต้องใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งในการตัดสินใจอนาคตของประเทศอีกครั้งหนึ่งภายใต้วิกฤตของความขัดแย้งในขณะนี้นะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะ รณรงค์นโยบายซึ่งขณะนี้ก็ได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับทั้งนโยบายในการแก้ปัญหาปากท้อง ของพี่น้องประชาชนการแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจรวมถึงนโยบายที่นำประเทศไปสู่การปฏิรูปนะครับซึ่งจะมีการรณรงค์ทันทีหลังจากที่มีการรับสมัครการเลือกตั้งนะครับในประเภทบัญชีรายชื่อ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเราก็พร้อมที่จะ มีการแคมเปญออกมาก่อนปีใหม่นะครับ เรื่องที่สองครับกรณีที่ทาง ฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมา มีการประชุมเมื่อวานนี้และก็มีการออกมาแถลงโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พร้อมกับแกนนำพรรค ที่ออกมาแถลงบอยคอตไม่ลงการเลือกตั้ง ในวันที่สองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ด เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ ผมเองในฐานะสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ยก็รู้สึกเสียดาย แต่ก็ไม่เหนือความคาดหมายหรอกครับเพราะว่าเราก็คาดหมายไว้แล้ว ว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์กับประชาธิปัตย์จะมีการแถลงว่าไม่ ลงเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ด ซึ่งเราก็เห็นจาก ข้อมูลโดยเฉพาะกรณีที่คุณสุเทพกับพวกเนี่ยสส รวมเก้าคนเนี่ยได้ลาออก ไปเป็นแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมในนามกกปส ในการที่จะขับไล่รัฐบาล โดยอ้างเรื่อง ประเด็นแรกคือเรื่องของนิรโทษนะครับ ล่าสุดก็เมื่อพรรคร่วมรัฐบาลก็รับฟัง ก็เมื่อจบนิรโทษก็มีการอ้างไล่ระบบทักษิณ สุดท้ายมาไล่
สภามันไม่จบไป
รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ และเมื่อสำคัญเมื่อนายกยุบสภากำหนดวันเลือกตั้งให้ประชาชนตัดสินใจก็
ไม่ได้
มาอ้างเรื่องสภาปฏิรูปอีก ซึ่งผมก็มองว่าเป็นการทำการเมือง
เมืองขวานะเรียกไปเมืองขวา
ในลักษณะที่แบ่งหน้าที่กันทำ
ไม่ถึง
การเล่นการเมืองลักษณะแบบเดินสองขา ก็มองแล้วว่า ก่อนที่จะมีมติของพรรคประชาธิปัตย์ออกมาเมื่อวานนี้ สมาชิกพรรคก็มีการโพสต์ ขึ้น เฟซบุ๊ก ว่าจะไม่มีการลงเลือกตั้งรวมถึงในสาขาต่างจังหวัดเนี่ย โดยเฉพาะ ตัวแทนสาขาก็มีการให้ข่าว และก็มีกลุ่มสสอดีตสสสุราษฎร์นะครับ ก็มีการออกมาให้ข่าวว่าไม่มีการลงเลือกตั้ง อันนี้ผมมองว่าการประชุมเมื่อวานน่าจะเป็นลักษณะที่ รู้กันอยู่แล้วนะครับ น่าจะมีธงอยู่แล้วว่าไม่ลงเลือกตั้ง ซึ่งผมเชื่อว่าการเลือกตั้ง สองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ด เนี่ย โดยเฉพาะสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์เองบอกว่าการยุบสภา โดยเมื่อมียุบสภาแล้วเนี่ยอยากให้ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเนี่ยผมมองว่าถ้าจะไปรูปก่อนการเลือกตั้งเนี่ย มันจะ มันจะปฏิรูปได้อย่างไร ถ้าเราไม่มีตัวแทนประชาชน โดยเฉพาะสภาผู้แทนราษฎร การปฏิรูปมันต้องมีการเสนอกฎหมาย ผ่านสภาผ่าน ระบบรัฐสภา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์เอง ผมมองอย่างอื่นไม่ได้ที่พยายามโยนบาปไปยังรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ว่า ขัดขวางการปฏิรูปบ้าง การที่ประชาธิปัตย์พยายามจะปฏิรูปเนี่ยเพราะถูกขัดขวางโดยระบบทักษิณบ้าง นั่นคือการประดิษฐ์วาทกรรมลักษณะโยนบาปให้นางสาวยิ่งลักษณ์ รวมทั้งโยนบาปให้พันตำรวจโททักษิณ กรณีที่ประชาธิปัตย์เองโดยเฉพาะภายใต้การนำของนายอภิสิทธิ์ในหัวหน้าพรรคเนี่ยเคยคว่ำบาตรการเลือกตั้งมาแล้ว นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครั้งนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยก็ไม่แปลกครับ เพราะผมก็มองว่า สิ่งที่คนในประชาธิปัตย์เองก็ยังพูดในในในการประชุมเนี่ยส่วนหนึ่งที่ผมได้รับทราบ เพราะเป็นเพื่อนกัน อดีตสสก็อยากลงสมัคร แต่ก็มี ลักษณะเหมือนเอาเสียงข้างมากลากไป ถ้าถ้าใช้คำอย่างคุณ ทางอภิสิทธิ์นะครับรวมทั้งฝ่ายค้านที่บอกว่าชอบใช้เสียงข้างมาก แล้ว มองอย่างอื่นไม่ได้ครับ คือคุณอภิสิทธิ์และสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่ลงเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดและโยนบาปไปยังพันตำรวจโททักษิณบ้างโยนบาปไปยังนางสาวยิ่งลักษณ์ ว่าเป็นการขัดขวางไม่จริงใจในการปฏิรูป มีการทุจริตคอร์รัปชันทั้งที่จริงทั้งที่เรื่องเหล่านี้ไม่เป็นความจริงนะครับ คือสิ่งที่พวกผมมองและก็สอดคล้องกับสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่เขาก็อยากลงเลือกตั้งเลยครับ ว่าวันนี้คุณอภิสิทธิ์และประชาธิปัตย์เนี่ยไม่พร้อมที่จะลงเลือกตั้ง เพราะถ้าลงเลือกตั้งก็เหมือนปีสี่เก้า ก็คือแพ้ ถ้ารู้ว่าแพ้เลือกตั้งก็ไม่ลง นี่คือสิ่งที่เป็นข้ออ้างเรื่องการปฏิรูปบังหน้า เรื่องการเลือกตั้งออกไปอีกก็เป็นเรื่องบังหน้า ผมรู้สึกเสียใจแทนประชาชนคนไทยนะครับ ที่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์ โดยเฉพาะประชาชนที่สนับสนุนเงินบริจาคให้กับพรรคการเมือง หนึ่งร้อย บาทต่อคนเนี่ยว่าพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะที่เมื่อมีวิกฤตของประเทศเนี่ย มีความขัดแย้งทางการเมือง แทนที่จะยึดในระบบประชาธิปไตย ฟังยึดฟังเสียงประชาชน ยึดมั่นในระบบรัฐสภากลับน่าจะไปฟังเสียงนายสุเทพรวมทั้งกกปสไม่ยึดประโยชน์ของประชาชน แทนจะไปแก้ปัญหาโดยไปฟังเสียงประชาชน เจ้าของประเทศกลับกระทำลักษณะที่มีมติบอยคอตสอดคล้องกับสิ่งที่นายสุเทพและกลุ่มกปสต้องการ นี่คือผมมองว่าพรรคการเมืองเก่าแก่ หกสิบ กว่าปีนะครับ ที่เป็นพรรคที่เรียกว่าอาวุโสที่สุด มีนักการเมืองที่มีประสบการณ์มากที่สุดวันนี้กลับทำลายหลักการของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งแปลว่าประชาธิปไตย ผมมองว่าที่ที่ฝรั่งเขาไปเขียนโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ระดับโลกเนี่ยเขาบอกว่าแค่ชื่อประชาธิปัตย์ก็ผิดแล้ว ก็เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับความรู้สึกของนานาชาติ รวมถึงสื่อต่างประเทศ ที่มองว่าวิธีการวิธีทางที่นายอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งกรรมการบริหารชุดใหม่ และสมาชิกที่ตัดสินใจเมื่อวานนี้ น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ได้ฟังเสียงประชาชน และฟังเสียงแต่กลุ่มตัวเอง คุณอภิสิทธิ์อ้างมวลมหาประชาชน คุณสุเทพอ้างมวลมหาประชาชน แต่กลัวมวลมหาประชาชนของจริงครับ ในการที่จะมีการตัดสินพิพากษา วันที่สองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ด เลยไม่กล้าลงเลือกตั้ง ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ผมเองก็ไปดูรายละเอียดของเงินสนับสนุนพรรคการเมือง รวมถึงเงินที่ประชาชนบริจาคให้พรรคประชาธิปัตย์ พอเมื่อประชาธิปัตย์ไม่ลงเลือกตั้งเนี่ย เงินสนับสนุนของกกต.ที่ได้จากเงินภาษีประชาชนที่สนับสนุนแต่ละปีเนี่ย ปีหนึ่งสี่สิบห้าสิบล้านเนี่ย ให้กับประชาธิปัตย์เนี่ย วันนี้ควรจะต้องกกต.ควรต้องเรียกคืนนะครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเงินไปทำกิจกรรมทางการเมือง โดยไม่มีการลงเลือกตั้ง ในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองคนเราเนี่ยง่ายๆว่าจะรับเงินจากประชาชนเนี่ยเป็นค่าจ้างที่ไปดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเนี่ยเงินสนับสนุนเนี่ยก็ต้องทำงานให้ประชาชน เมื่อมีการเลือกตั้งการทำงานหลักของนักพรรคการเมืองก็คือการส่งผู้สมัครลงเลือกตั้ง แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติในทางการเมืองก็เหมือนเกมกีฬา เพราะฉะนั้นเมื่อคิดง่ายๆว่าพรรคการเมืองเมื่อส่งต้องคืนเงินตัวนี้ กกต.มีหน้าที่เมื่อให้เงินสนับสนุนนะครับ ก็ต้องตรวจสอบว่าเงินเนี่ย ให้ไปเท่าไหร่แล้วก็ต้องมีการคืนเงินนะครับผมเชื่อว่าในทางการบอยคอตการเลือกตั้งเนี่ยตามกฎหมายและสามารถทำได้ ก็สามารถทำได้โดยกฎหมายเนี่ยได้ถึงสองครั้งนะครับ แต่ว่าการทำแล้วมันไม่ลงเลือกตั้งนะสุจริตหรือไม่ มีจริยธรรมหรือไม่ นะครับวันนี้ผมอยากฝากไปยังหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์รวมถึงกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรค และที่สำคัญเนี่ย หากประชาธิปัตย์ จะมีความจริงใจโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์เนี่ยและสมาชิกประชาธิปัตย์จะมีความจริงใจที่จะผลักดันการปฏิรูปประเทศ ถ้าไม่ ใช้เป็นข้ออ้างบังหน้าเนี่ย แนวคิดของตนเนี่ยจะให้สำเร็จเนี่ย มันต้องทำตามระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ซึ่งมันต้องผ่านกลไกโดยเฉพาะการแก้กฎหมายผ่านสภาผู้แทนราษฎร ผ่านสมาชิกรัฐสภาโดยการมีการประชุมร่วมกัน เพราะการที่จะปฏิรูปเนี่ย มันจะสำเร็จได้ไม่ใช่การปฏิรูปโดยทำการเมืองข้างถนน บอยคอตไม่ลงเลือกตั้ง แล้วก็ไปดำเนินการบอกว่าไปสนับสนุนประชาชน อันนี้มันจะปฏิรูปได้อย่างไร เพราะการปฏิรูปเนี่ย มันมีข้อ บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญชัดเจนนะครับจะเปลี่ยนแปลง ก็ต้องมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญมีการแก้ไขกฎหมาย เพราะนั้นผมจึงมองว่าวันนี้ คุณอภิสิทธิ์และสมาชิกประชาธิปัตย์เองไม่จริงใจในการปฏิรูป รวมทั้งคุณสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปสเนี่ย การปฏิรูปคือแค่ข้ออ้าง การที่เลื่อนการเลือกตั้งก็เป็นข้ออ้างอีก เพราะการเลื่อนให้การให้นายกเลื่อนการเลือกตั้งออกไปเนี่ยเชื่อไหมครับผมได้ข้อมูลที่น่าตกใจ ว่า ฝ่ายกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์และฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลเมื่อนายกเลื่อนเลือกตั้งเนี่ยก็จะได้มีการดำเนินการ ถ้าเลื่อนนะครับก็จะมีการยื่นเอาผิด อันนี้ต้องถาม ฝ่ายกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งคุณอภิสิทธิ์และฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลว่าจะมีการดำเนินการให้กลุ่มบุคคลเนี่ยยื่นเอาผิดเลยถ้าเลื่อนเลือกตั้งเนี่ย เพราะฉะนั้นการเลื่อนเลือกตั้งออกไปเนี่ยของรัฐบาล หรือแม้แต่พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลเนี่ยก็จะเป็นกับดัก ในการที่จะเช็คบิน โดยจะมีผู้ยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ แล้วมีให้มีแล้วก็มีการดำเนินการถึงขั้นยุบพรรค ถ้าพรรคเพื่อไทยเลื่อนพรรคร่วมรัฐเลื่อนก็ถูกยุบพรรคตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีเอาผิดในการดำเนินคดีทางอาญาอีกนี่คือสิ่งที่น่าตกใจนะครับผมเชื่อว่าวันนี้นายกยิ่งลักษณ์ รัฐบาลท่านยืนในหลักการถูกต้องแล้ว ว่าไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญและไม่มีกฎหมายใดให้อำนาจ นายกรัฐมนตรีหรือครม.เนี่ยเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาในการยุบสภา และกำหนดวันเลือกตั้งแล้วเป็นการถ้าไปเลื่อนอีกก็เป็นการก้าวล่วง หรือการริดรอนพระราชอำนาจจะมีคนดำเนินการอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีองค์กรใดๆที่จะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกแม้แต่กกต.ก็ไม่มีอำนาจ กกต.มีหน้าที่อย่างเดียวครับต้องทำตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ที่กำหนดเมื่อมีกำหนดการเลือกตั้ง แล้วเนี่ยโดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยแปดเนี่ย สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันกกต.ต้องดำเนินการตามนั้นและกกต.ก็มีอำนาจตามหน้าที่โดยเฉพาะพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง จัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อยตามมาตราสิบ นะครับและถ้ามีประเด็นโดยเฉพาะมีการขัดขวางกกต.ก็ดำเนินการไปตามกฎหมายนะครับนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่า วันนี้ต้องถามฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล ถามนายสุเทพเทือกสุบรรณ ถามนายอภิสิทธิ์และสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ว่าที่ให้เลื่อนการเลือกตั้งเนี่ย จะใช้เป็นกับดักในการ ร้องเอาผิดนางสาวยิ่งลักษณ์รวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยหรือไม่ นะครับนี่คือกับดัก เพราะนั้นวันนี้ ผมยืนยันในนามพรรคเพื่อไทยเราพร้อมเลือกตั้ง นะครับและก็ดำเนินการไปตามเลือกตั้งให้การเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจอนาคตของ ประเทศไทยว่าจะไปทางไหน